ในงานกู้ชีพ ทุกวินาทีมีค่ามากกว่าที่คิด และสิ่งที่ช่วยให้ทีมทำงานได้พร้อมเพรียงและมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการสื่อสาร วิทยุสื่อสารคือหัวใจของการปฏิบัติงาน ใช้ติดต่อระหว่างทีมภาคสนาม ศูนย์สั่งการ และโรงพยาบาล เพื่อรายงานเหตุ ขอสนับสนุน และประสานงานอย่างรวดเร็ว การใช้วิทยุสื่อสารควรพูดให้ชัด ถ้อยคำสั้น ใช้รหัสมาตรฐาน และเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้ข้อความที่สื่อสารออกไปนั้นครบถ้วนคือ กดปุ่มส่งสัญญาณวิทยุค้างไว้ 2-3 วินาทีก่อนพูดข้อความออกไปเสมอ และหลังจากจบข้อความแล้ว ไม่ควรจะปล่อยปุ่มส่งสัญญาณวิทยุ และให้ผ่านไป 2-3 วินาทีก่อน จึงปล่อยปุ่มกดส่งสัญญาณวิทยุ เท่านี้สัญญาณข้อความที่ส่งไปจะครบถ้วน ตัวอย่างการใช้วิทยุสื่อสารในงานกู้ชีพ กู้ชีพพิจิตรจากพิจิตร 2 เปลี่ยน ว10 จุดเกิดเหตุแล้ว ขอว7 ALS สนับสนุนอีกหนึ่งทีม เปลี่ยน แบบนี้เป็นต้น จำไว้ การสื่อสารที่ถูกต้องอาจช่วยชีวิตคนอีกหลายคนได้ วิทยุสื่อสาร เครื่องมือเล็กๆ แต่สำคัญที่สุดในงานกู้ชีพ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ